สวัสดีครับมื้อนี้เราสิมาเล่นมอทอดเนาะ มอทอดสายปั่นเด้เนี่ย ปั่นดาบติ้ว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  ไป <coughs>
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ไปกันเลย ไปเอ้าไปกับแว่นเด้อบัดเนี่ย ไปกับแว่น มอทอด สายดัน ดันคักดันเนี่ย แต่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  นี่เอฟเฟกต์ ไปเฮาเจอกับแว่นเนี่ย วิ่งไปวิ่งไป เอาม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 าจอบมันไปจอบมันไปจอบมัน นี่แน่นี่แน่เจ็บเงินเจ็บเงินแว่นเจ็บเงินมือเอากูตีซอยเร็ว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  เออ มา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 ทันเลยเอามาแล้วมารถมาแล้วเออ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  จัดมันแว่นจัดมัน นี่แน่ ออกมายังอยากตายบ่เจอปั้นเหรอเจอปั้นเรียบร้อยครับโอ้โหดันจัดดันจัด <laughs> ดันจัดครับ เจอบ่เจอบ่มอทอดอ่ะ ดันจัด นี่มามา เอายกมันยกมันเมียดอ่ะยกมันนี่แน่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 มันปากกามาแล้ว ปากกามาแล้วมาแล้วมาแล้วยังอ่ะ เอาบัตรบ่เนี่ยอยากเรียบร้อยบ่นี่แน่อ๋อ ก็ไม่รู้สินะบอกกับตัว ยืนเอามอทอดมอทอดมอทอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย ห้ามเอ้ย แว่นกลับบ้านไปแว่นไป กูจัดการเอง เอา อย่าให้มันดันมาหอดหวีได้ห่อ นี่เนี่ยนี่เนี่ยเอาเที่ยวแม่นยังอ่ะลุดบ่เนี่ยลุดบ่เนี่ยยังเรียบร้อยบ่ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเอา เที่ยวอนาถอ่ะเอา นอนอ่ะ เที่ยวอนาถบ่มึงอ่ะ เอาเดี๋ยวอีมารถมารถโอ้ยช่วยด้ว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 ยโอ้ เกือบตายหามเอ้ย โอ้ <laughs> โอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วยกับบ่ซอยเนาะแว่นเลย เอาละเอาไหมเอาไหมหามเอ้ยเกือบตาย <laughs> ตีทนกกันนี่แหละ ก็ด่ากันได้เอานี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยแล้วดันป้อมห่อ นี่เนี่ยนี่เนี่ยดันป้อมท่านใดวะท่านกบ4 นาทีวะ เอาดันไปก่อนแว่นดันไปก่อนตีเล็กตีน้อยไปห่อ เฮ้ยเทวนาถ เอ้ยโอ้ยโอ้ยหามเอ้ย ยังว่าแว่นไปตีมาเมื่อก่อน ก็มันสะบัดหางใส่หาง มาไกลเลยเด้พวกสูมาไกลเลยเด้มาไกลเลยเด้มาไกลเลยเด้เอานกมาเอ้ยมารถโดดอ้ายอ้ายนกมาเรียบร้อยโดนกระทืบครับ กระโดดซักครับพี่น้องนี่แน่นี่แน่
ป้อมเลน Dark ของเรา
อยากเจอบ่อยากเจอบ่ นี่แน่เอา
ระวัง Abyssal Dragon ให้
เอา มาลอดมาลอดเอามาลอดบ่มาลอดบ่เห็นนกแล้วอ้าวเรียบร้อยครับผม อ้าว เที่ยวนาตัวหันน่ะบ่แม่นนกได้ว่าหันน่ะเบิ่งว่าท่านเนี่ย ปัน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 นกปันนก เอาโอ้เจ็บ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  เอาบัดโดดโดดใส่ อนาถตายอนาถ <laughs> โอ้โห ว่าที่ล่ะ เอาแล้วนกมาแล้วนกมาแล้วมึงจะเด็ดบ่เลยบ่นกอ่ะ เดี๋ยวขามันเอง มึงจะ เด็ดบ่เลยบ่นี่แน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 ่เจอปันล่ะมึงอ่ะ นกอยู่พี่นกอยู่พี่นกอยู่พี่โอ้ยโอ้ยมานะควันนะ เอ้ย มันมีปัญหาแวนที่ป้อมไปเฮาลูกพ่อ จัดไป เดี๋ยวจะไปกัดมึงเอง เดี๋ยวกูไปซอยมึงนะมารอดเหรอ นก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 โอ้ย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 เอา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  ตายหอดเวียน เอาไม่ตายพร้อมกันเลยว่าเวียนเอามา โอ้ยหาวเอ้ย โอ้ เรียบร้อยเลยวะ หาวเอ้ยสายดันนะ ดันคักดันเนี่ย เอา อนาถโอ้ยมันโดนแล้วมันโดนแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย จัดมันแน่จัดมันแน่ นี่แน่เจอกระโดดทับอ้าวอ้าวอ้าวอย่างนี้ก็สวยสิครับเจอปั้นละครับติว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  ปั้นอีกติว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 ฟันชูเรียบร้อย มึงว่าจังได นักเตะมาแม่นักเตะอ่ะ จะขนาดบ่ยินเที่ยวนาดนอนนาดบ่น่ะ นี่แน่นี่แน่มาเลยนกอ่ะมาเลยนี่เจอสายดันเนี่ย เจอบ่เจอบ่พา มาดิเอ้ยเดี๋ยวเราไปจัดการเองเอ้ยมึงตีมาก่อนดิกูตีมาก่อนเอ้ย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 โอ้ยโอ้ยซอยแน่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 โอ้ยซอยแน่ดีดีดีแว่นดี โอ้ยเกือบตายกู ซอยแน่ซอยแน่ก็บอกโอ้ยแค่เนี้ยแว่นมา ตามท่านว่ะ โอ้ขอบคุณครับฮัมขอบคุณขอบคุณครับแฟน
ป้อมเลน Dark ของเรา
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ แม่ ไปเฮา มาแล้วมาแล้วเอ้ยเออเออเออเห็นแตะนกว่าย่างมาสวยมัน เดี๋ยวไปรัดมันเองกูไปรัดมันเองนี่ปั้นเนี่ยติ้ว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  ถือสายปั้นเหรอมึงเข้าไปแว่นที่ป้อมแว่นที่ป้อม นี่แน่นี่แน่แว่นที่ป้อมแว่นที่ป้อม มันกระโดดใส่กูแล้ว บ่กล้าเข้าไปว่ะ เอ้ยเอาจัดการเลยเอาเรียบร้อยเรียบร้อย XQ นี่ กูบอกแล้วว่ากูยืนซื่อๆกูบ่กล้าปาก เลือดน้อยมึงเยอะบ่ หามเอ้ยตีป้อมไปแน่แม่นตีป้อมไปแน่ตีป้อมไปแน่เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย นี่แน่ โอ้ยหามเอ้ย ไปมาดันกลางเข้ามาดันกลางเข้าแฟนมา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 ดันกลางดันกลาง ปั่นอยู่นี่ละ กลางมันตั้งแตกอยู่เขาแตกเหรอ เอาบินย่างมินย่างแม่นย่าง อีนก แม่นย่างแม่นย่างมึงเจอบ่เดี๋ยวบอกคืนมึงนกบ่ นกบ่ว่ามึงปีมึงปีหือ เลียนหูหลูบ่มึงเจอบ่ มึงปีนกนี่กูแบกดาบเลียนเนี่ยมึงยินบ่เนี่ย วิ่งอ้อมมาครับ เรามาซุ่ม <laughs> ตั้งรักตั้งรักเลือดหน่อย <laughs> เลือดหน่อยนิ่งตั้งรักเนี่ยเอาปั่นอีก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 ติ้ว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  เอานกมาแล้วนกมาแล้ว ตีป้อมครับตีป้อมครับตีป้อมนกมึงตีมึงตีมึงตีนกอ่ะ โอ้ดันดีขนาดเอา บัตรมาแล้ว ใจเย็นมารอดอยู่นี่ อยากเสียดบ่ มึงอยากเสียดบ่ จึ๊ก นี่กูเบิดทุกสกิลเลย XQ ยังใส่เบิดส่วนบ่ตายครับพี่น้องฟันซื่อๆเนี่ยแลนหนีเนี่ยเอา มึงอยากเจอบ่ ปาดโถเจ็บเจ็บเจ็บ หามก็เจ็บเจ็บเจ็บ เอานักเตะมาไหมนักเตะอยากเจ็บบ่ นักเตะเจ็บบ่เอ้ยบัดเดี๋ยว ตีคือเรียบร้อยบอลเรียบร้อยบ่ตีเด้ ฟันมึงนะนก นักเตะอยู่ดีวะเอาบัดมัวแล้ว คือลายเนี่ยโอ้ยสวยแน่สวยแน่เดี๋ยวดันยิงเว้ยสวยแน่สวยแน่ สวยแน่สวยแน่ ห่างเลย บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เขาเอิ้นว่าตั้งหลักเอา นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เว้ย เห็นนกอยู่เห็นนกอยู่ เรียนนี้เด้อ คือสิสู้หรือสิสู้ เนี่ย มาเฮา ปั่นติ้ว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 เอา เอ้ยบ้านรอดบ้านแล้วลูกพี่ครับขอโทษครับลูกพี่ ว่ามีปัญหา ดันอยู่นี่ละ เอ้ยเรียบร้อยบ่เนี่ยเอาบัดบ่บัดบ่อยากถือกระโดดบ่ เอาเรียนไปรอนะเรียนไปรอนะ เอา เรียบร้อยบ่เนี่ย เอ้ยสวยเนี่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 ย บ่ตายอีกหามเอ้ย โอ้ตายยากวะหามนี่ มาที่กูปั้นแลนเหรอปั้นแลนถือดาบแลนพร้อม ใส่เนี่ยใส่เนี่ยปาดโถแห้งคักวะ หามเอ้ยยังมีตามคนกูอยู่ เฮ้ย มังกรมังกรเดี๋ยว หน่อยๆยังโดด เอา มาปาด 2,800 ครับนำผมครับ โดดซัก โดดซักเรียบร้อย แม่มึงเอ้ยฟันดอกเดียว 3,000 เอาไหม โอ้บ้านรถมันเอาจริงว่ะ โอ้ มาเฮา แวงถึงมารถนำเฮาหั่นน่ะ ผู้ใดได้มังกรเนาะบ้านเนี่ย เบิ่งบ่ทันเลยว่าหั่นน่ะโอ้เฮาได้เฮาได้ไว้เอา นี่แน่นี่แน่นี่แน่ โดดซักครับโดดซัก ฟันโจโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน มึงสิเจอบ่ มาแม่เอา ปั่นน่ะติ้วติ้ววิ่งกระโดดโอ้หามเอ้ยกระโดดบ่ทัน เจ็บบ่เจ็บบ่แถวนี้ เอาแถวนี้ปั่นเนี่ยเอามังกรเอาไปแล้วนำมันบัดเนี่ยนำมันมึงจะเจ็บบ่บักไดบักไดนก ดันกัน โอ้ยหามเอ้ยเบียดทับแลนกันโอ้ยสวยแน่สวยแน่เรียนตามมันตามนี้อยู่เนี่ย โอ้ยหามเอ้ยได้เป็นสัตว์วะเอา เอ้ยนกจัด ไอ้นกโดดลงบอกนำมึงนะมึงลงนี่วะ นี่แน่หามเอ้ยหนวกโง่ เรียนน้ำมั่ว บุญปุยนะสายดันครับ สายดันนะครับสายดันนะครับจัดไปตีแม่มึงลิงเรื่องตีมด หนหวย ก็มาดิครับก็มาดิครับปั้นเนี่ยติ้วติ้วเอาบ่ มึงอยากเอาบ่เอ้ยมาลอดโอ้โอ้แบกดาบเล่นน่ะ ซอยแน่ซอยแน่ซอยแน่บ่เฮ้ยนกนำเรียบร้อยกู เยอะ เรียนอย่างเดียวครับ หาเอ้ย บ่ไปยัง ตั้งหลักเขาเอิ้นตั้งหลัก ไปเฮา เอ้ยเกือบแล้วมึง จึ๊ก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 นี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอ้จึ๊ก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 มาดิครับมาดิครับ เอานี่นี่นี่กูแบกดาบโชว์อยู่เนี่ยมึงเห็นมาเนี่ยนี่แน่ แบกดาบโชว์ครับ ย่านซะแล้วนี่แน่ปันโชว์ครับเอ้ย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 ไม่มีปัญหาเดี๋ยวกูจัดให้ เรียบร้อยมึงวางไหน มึงวางจะได้มึงวางจะได้เอ้ยมารอดฟัดกูแล้วเอาน้ำมันมาทำ โอ้ยสูงปะมัน เอาฟันหัว <laughs> หาเลยเจอละ เจอฟันแล้วมึง แตกกระเจิงแล้วมึง เอาดิมึงเอาดิโดดซักเนี่ยโดดซักเนี่ยเอาแม่เอาแม่ เป็นไหนเป็นไหน เอาขอไปตีป้อมตีป้อมแวนตีป้อม แวนตีป้อมหลวงพ่อตีป้อมเดี๋ยวพ่อโอ้ยหามึงเอ้ย ตีนกมึงน่ะ ปันมึงนะ เอ้ย มัน เอาเลือดกูลด โตดถือมึงน่ะเอาสายดันน่ะเอาเมีย เอามึงไปใส่มึงไปใส่ แบกดาบแล่นแล้วบัดนี้ ก็มาดิครับก็มาดิครับเมื่อเอาอย่าเก็บบ่ โอ้ดันดีขนาดตาดิ สายดันน่ะ ดันอย่างเดียวครับ นี่แหละมึงมามึงมามึงดิมึงสิเห็นอย่างเอาโดดใส่คลิปมึง <laughs> ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับเอาไปเอาอ่ะ เอาไหนดีวะเฮ้ยเฮ้ย ซองมึงก่อน ไม่ไหวไม่ไหว บ่มีหยังบ่มีหยังซุ่มซุ่มซุ่ม ซุ่มอ๋อสายซุ่มช่วงนี้เฮ้ยเห็นนกแล้วเดี๋ยวโอ้โหหลายตายหลายหลายซอยเด้ซอยเด้ ซอยเด้ หลายหลายโอ้ยนี่แม่มึงกระโดดใส่มึงแล้ว เอาบัดอยากตายบ่บัดโดดซัก บัดโดด เดี๋ยวจัดการหน่อย นี่เจอขาของป้าผมละ เจอบ่เอาอย่านะอย่านะบักนักเตะมึงอย่านะ มึงจะเก็บบ่ นักเตะบ่นักเตะบ่ นักเตะเจอไหวอุ้ยเล่นกับโอ้ยอย่า แบบมึงติมึงโดดกระโดด ฟันเด้อเอาไปไหน บึ้งนะโอ้ยดีบึ้งนี่อ้าวแม่นหยังแม่นหยังนกแม่นหยังแม่นหยังนก แม่นหยังนกบ่ โหดจัด เรียบร้อยบ่บาดนี่ เป็นจั่งใดเป็นจั่งใด มาเฮาโอ้หลายจัด โดด กู มึงนี่โดดใส่ฟันบัวมันนะเอาเนี่ยดีแน่ เฮาเอาเตรียมแล้วเตรียมแล้ว ของเตรียมแล้ว จัดไปเดี๋ยวปั่นติ้ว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  ติ้ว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  มาแล้วมาแล้วมารถมาแล้วมันกล้าเข้าแล้ว เจอสายโหดอ่ะ แฟนดันคลิปมาแฟนดันคลิปข้างเทิงมา เดี๋ยวจัดการให้ป้อมนี้เลยเฮาเดี๋ยวป้อมเดียวไป แต่เด้เด้เด้ลาเรื่องแล้วลาเรื่องแล้วเอา นักเตะเฮาจัดนักเตะบ่กันน่ะ นักเตะบ่กันน่ะเดี๋ยวจึ๊งจึ๊งบ่ตาย อ้าว ดีเด้ หลายเนี่ย สวยเด้ ตึงอืดตึงยัง สวยเด้ แบกน้ำแล่น บ่ตาย บ่ตายครับ เป็นไดเป็นได เรียนใบนี้ตั้งหลักเขาเอิ้นตั้งหลัก ใบนี้ครับ เข้ามาทางนี้ พอไหวแล้ว ทางนั้นแมงลุ่มว่ะ ตีมังกร เข้ามาก็เชียบก้อยเชียบก้อยปั่น เรียบร้อย เป็นไหนสัว มาดิมาดิก็มาดิอีปั่นนี่จริงๆฟันมาเถื่อ เป็นไดเป็นได เอา ปั่นเนี่ยเอาตีมึงเอาตีเขาอ่ะเอา มึงตีมึงตี มึงตีมึงตีมึงตี มึงตี เอามารถมึงไปใส่ ไปใส่นี่เนี่ยว้าวเอ้ยแหลกนิดนึง โหดจัดด้วยเงี้ย เนี่ยมาดิครับ ตึงบัตรตึงมารถอ่ะ เอา นกแลนนี้เดี๋ยววะเดี๋ยวจัดการเอง บุญยานดอกนกนึก มังกรก็ไปตี นะมาแบบนกอ่ะ อะไรครับนักเตะดีเขาขอไปโชว์แล้วดีนี่ นกนี่ปั่นนึงนะเอา อีกคิวเอาสุดแนวเรียบร้อย ปื้ดดุดันกัน เอาแค่นี้เลยเด้อสุดยอดดีป่ะมั่วถอด เอา เป็นได้นี่โอ้ ขอบคุณครับ